ประเทศไทยใช้ศิลปะวิทยาการใช้วิทยาศาสตร์แล้วทำได้ ประเทศไทยไม่ใช่คนที่จะมีแต่งบประมาณวิทยาศาสตร์ไปเรื่อยๆแล้วทำไม่ได้ ประเทศไทยจะต้อง mindset อันนี้คือประเทศไทยไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนาอีกแล้ว
กราบสวัสดีสบายดีเนาะ เอฟ ซี สุภสุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ พบกันมุ่งเลยพี่น้องไทยมีแผนจะสร้างยานอวกาศขึ้นไปดวงจันทร์ในอีกเจ็ดปีข้างหน้าเนาะถือว่าเป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลกและเป็นข่าวที่สร้างความฮือฮาให้แก่ประชาชนคนไทยเนาะพี่น้องเนาะที่ได้ยินข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวเซอร์ไพรส์ปีใหม่เลยก็ว่าไรเนาะ ศาสตราจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์เนาะและประกาศในงานวัคซีนเพื่อคนไทยนั่นเองซึ่งจะประกาศสร้างยานอวกาศในกลางเดือนมกราปีหน้า ปีหกสี่นี่เองพี่น้องเนาะแล้วจะส่งยานอวกาศขึ้นบินรอบดวงจันทร์ในอีกเจ็ดปีข้างหน้าเนาะถ้าสร้างสำเร็จ มันจะพลิกโฉมหน้าใหม่ของประเทศไทยให้ชาวโลกได้รับรู้นั่นเองเนาะ บ่าวลาวเชื่อว่าประเทศไทยสร้างได้แน่นอนด้วยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยบวกกับ งบประมาณที่มีอย่างมหาศาลพร้อมที่จะพัฒนาประเทศในทุกๆด้านเองถือว่ายุคนี้เป็นยุคที่ พัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากๆเนาะของประเทศไทยเราจะเห็นในหลายๆโครงการเติบโตมหาศาลเนาะเติบโต ในเองบ่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟฟ้า สนามบินหรือว่าอิหยังต่างๆนั่นเองเนาะเราจะเห็นการพัฒนาใหญ่โตมากๆเนาะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยเนาะซึ่งเราเห็นเราก็ภูมิใจเนาะภูมิใจแทนเนาะ มาฟังข่าวกันเด้อพี่น้อง
ยานอวกาศขึ้นไปโคจรรอบดวงจันทร์ ภายในเวลาไม่เกินเจ็ดปีจากนี้ไป ภายในเวลาไม่เกินเจ็ดปีจากนี้ไปนะครับก็อาจจะต้องมีการรณรงค์ขอความช่วยเหลือทางการเงินจากพี่น้องประชาชนแต่ว่าในราคาที่ ไม่มากนักนะครับไม่มากนักเพราะว่างบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรให้ก็เกือบจะพอนะครับแต่เมื่อเรามีโครงการว่าจะต้องทำให้ได้ภายในเจ็ดปีก็อาจจะต้องขอความร่วมมือจาก จากประชาชนขณะเดียวกันก็จะทำให้ประชาชนมี mindset อันใหม่ซึ่งผมคิดว่าสำคัญที่สุด คือ mindset อันนี้จะต้องเป็น mindset ที่ว่าประเทศไทยทำได้ ประเทศไทยใช้ศิลปะวิทยาการใช้วิทยาศาสตร์แล้วทำได้ ประเทศไทยไม่ใช่คนที่จะมีแต่งบประมาณวิทยาศาสตร์ไปเรื่อยๆแล้วทำไม่ได้ ประเทศไทยจะต้อง mindset อันนี้คือประเทศไทยไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนาอีกแล้ว
นี่แหละพี่น้อง ประเทศไทยทำได้เนาะเพราะว่าบวกกับงบประมาณบวกกับบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเนาะประเทศไทยไม่ใช่ประเทศด้อยพัฒนาอีกต่อไปเนาะมันจะพลิกโฉมหน้า ใหม่ของประเทศไทยให้ชาวโลกได้รับรู้เนาะถ้าสร้างสำเร็จเนาะก็จะเป็นห้าชาติในเอเชียเนาะที่ส่งยานอวกาศขึ้นไปบินรอบดวงจันทร์เองเนาะซึ่งที่ ศาสตราจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์และประกาศในครั้งนี้เองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ มันก็จะมีคนเห็นด้วยและบ่เห็นด้วยเนาะก็จะมี ลามาตามมาเองว่าไม่จำเป็นที่จะสร้าง มันจำเป็นหรือเปล่าที่จะสร้างอันนี้ก็หลายคนก็จะคิดว่า งามเงินเหล่านั้นไป พัฒนาประเทศลานอื่นดีกว่าบ่อย่างประมาณนี้เลยที่ประชาชนได้คอมเมนต์หรือว่าได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเองเนาะ ก็แน่นอนว่าการจะเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ต้องมีคน เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเองเนาะเป็นเรื่องปกติ เนาะพี่น้องเนาะที่ประชาชนจะมีความคิดเห็นต่างจาก นี่นั่นเองเนาะแต่ว่าเราเชื่อว่าถ้าสร้างสำเร็จมันจะ เป็น บาดก้าวของประเทศเนาะ พี่น้องให้ชาวโลกได้รับรู้ได้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี